สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Pimmy Freestyle อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมจะพามากินทุเรียน <laughs> กินอีกแล้ว วันนี้ไปรษณีย์มาส่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยว ดูสิข้างในคืออะไร จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดู ว้าว นี่คือข้างในกล่องนะคะ อุ้ยอุ้ยถูกกล้อง ดูวิธีการแพ็คเขานะคะ ดู นี่จากร้านน้องน้ำนะคะ ที่บอกว่า ยังไม่บอกเลยว่าคืออะไร เห็นไหมคะ เห็นไหม ดูวิธีการแพ็คก่อน เขาแพ็คให้อย่างดีเลยค่ะ พิมพ์สั่งทุเรียนมาค่ะ อันนี้คือทุเรียนนะคะ ดูแพ็คค่ะ ดูเขาใส่ให้ โอ้โห แพ็คอย่างดีค่ะ อันนี้ห่อมาให้อย่างดี แล้วมีถุงน้ำแข็งมาให้ด้วยนะคะ ถุงเจลน้ำแข็ง ที่แบบ ไม่ให้มันเน่าเสียค่ะ พี่จะให้ดู โอ้โห โอ้ ดูนี่ก่อนค่ะ ดูนี่ก่อน โอ้ ว้าว คือร้านที่พิมพ์ซื้อ พิมพ์สั่งประจำค่ะ ดูร้าน โอ้ กลิ่นยั่วยวนมากเลยค่ะ เย้ายวน ว้าว professional มากเลยค่ะ การ packing แล้วเดี๋ยวพิมจะผ่าให้ดูสดๆกันเลยค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ อันนี้รีวิวเฉยๆ ให้คนไทยในอังกฤษได้ซื้อทุเรียนโดยที่ไม่ผิดหวังอะค่ะ ครั้งที่แล้วพิมพ์รีวิวเป็นกล่อง แต่ตอนนี้พิมพ์จะรีวิวดูว่าเป็นลูกจะเหมือนกันไหม พิมพ์สั่งเขาเหมือนกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ เดี๋ยวเขาผ่ามาให้ดูด้วย เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดู นี่ ดู คือเขาเช็คมาให้ด้วยค่ะว่าโอเคไหมนู่นนี่นั่น ลูกนี้สอง เดี๋ยวพิมจะให้ดู มีราคามาบอกด้วย ลูกนี้ 2 โล 146 โลละ 25 ปอนด์ ตก 53.65 ปอนด์ค่ะลูกนี้ ถ้าเป็นเงินไทยเป็นเท่าไหร่เนาะบาทละ 40ตีละ40เท่าไหร่ 42ป่ะค่ะ ตอนนี้ 42 43 เดี๋ยวต้องไปคิดเป็นเงินไทยก่อนค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ไม่ได้กินบ่อยๆนะคะ ออกตัวไว้ก่อน กินแค่ตอนช่วงนี้แหละค่ะ ตอนช่วงหน้าทุเรียนหลัง คือกินให้อิ่มก่อนจะได้แบบ คือไม่ได้กลับบ้าน ถือว่าเราไม่ได้กลับบ้านเราก็ต้องกินนะให้มันหายอยากเนาะค่ะ ปกติจะไปกินที่เมืองไทยเราถูกกว่านู่นนี่นั่นแต่ อย่างว่าแหละ เราไม่สามารถกลับได้โควิดเนาะก็กินไปก่อนช่วงนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูขั้นตอนการผ่าเลยนะคะ ว่าจะผ่าได้ไหม คือดูซิว่าพิมจะทำได้ไหม พิมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เดี๋ยว เคยดูในคลิป แต่ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนนะ เดี๋ยว มาลองพร้อมๆกันนะคะ จะรอดหรือเปล่า จะร่วงหรือจะรอดเขาผ่ายังไงล่ะคะคราวนี้ โอ้ย บัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะ ผ่าจากหัวลงล่างหรือตรงไหนเนาะเดี๋ยว พิมเคยเห็นเขาปาดล่าง ปาดล่างก่อนดีกว่างั้นปาดล่างก่อนเนาะจะได้กินไหมนี่ <laughs> เพื่อนๆ มาลุ้นพร้อมกันนะคะ ว่าจะได้กินไหม <laughs> โอ้ย จะรอดไหมนี่ จะสุก สุกยังเนาะเดี๋ยวพิมพ์ขอดูก่อนแป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยว สุกยัง ชิมก่อน เห็นไหม สุกแล้ว ชิมก่อน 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 ไหน จะรอดจะหมูหรือจาเนาะบัดนี้ ผ่าก็ไม่เป็นปะนั้นอยากกินนั่นทุเรียนเอาเด้อพี่น้อง ดูเอา อยากกินก็อยาก แต่ก็ผ่าไม่เป็น โอ้ เห็นเขาผ่าคือง่ายแท้ โอ้ จะได้กินไหมนี่ รู้แต่ว่าเขาผ่าตรงพูอย่างนี้เนาะ เห็นไหม เห็นไหมนี่ ดูซิว่าพิมจะได้กินไหมวันนี้ เออ จะหมูหรือจ่าดูพี่น้องเอ้ย ดูเอา จะหมูหรือจ่า นั่นแล้ว จะได้กินไหมบุ โอ้ อยากลองเนาะว่าเป็นลูกมันจะฟินขนาดไหนเนาะจ้ะ ก็เลยซื้อเป็นลูกมาดูซิ โอ้ ขอบอกเถอะว่ามันสุดยอดเลย ไหน จับยากเลย ดูสิ ดูสิ จะหมูหรือจ่า ออกยังนะ โอ้ ทำไมมันออกยาก โอ้ เนี่ย ดูเอา พี่น้อง แต่เนื้อสวยเด้อพี่น้อง ดู ดูเนื้อ ดูเนื้อ เห็นไหม เห็นเนื้อไหม ตรงปกเลย เป๊ะ ตรงปกเป๊ะ ดูอะ ดูอะ สุดยอดเลย คือซื้อมากินได้เลยจริงๆ ในร้านนี่นะ ซื้อมากินได้เลยค่ะ ร้านนี้ดูให้ดู ให้ดู ให้ดู ดู ซื้อมากินได้เลยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หอมด้วย สุดยอด สุดยอด แต่ปัญหาคือคนผ่านี่แหละ มันผ่าไม่เป็น โอ้ จะรอดไหม นี่ ได้แล้วพี่น้องดูอะ เว้ย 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 ฟินอยู่เด้อพี่น้อง ทำไมตัดหัวออก เอา ผ่าได้กินอยู่เด้อพี่น้อง เห็นว่าก็ได้นี่ แต่ก็ไม่ได้สวยนะ ดู อ่ะ พี่น้องดู ตรงปกไหม เอา ให้ดู ไม่ได้ว่าดิ นี่แค่ผ่าไม่เป็นเฉยๆ เด้อ แต่ให้ดูเนื้อ นี่คือร้านที่พิมพ์ซื้อน่ะ ของน้องน้ำน่ะ สุดยอดเลย โอ้ย สะออน พูใหญ่มากเลย ขอบคุณน้องน้ำเด้อจ้า ที่ส่งทุเรียนนั่น อร่อยอร่อย ไม่ใช่ส่งมาให้นั่นนะ ซื้อเขาจ้ะ ไม่ใช่ว่าอันนั้นเด้อ แต่ว่า โอ้ย ทำไมอันรีวิวให้ละวะ ถึงมาอวยอะไร มันไม่ใช่จ้ะ อันนี้คือของเขาดีจริง อยากให้พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่อังกฤษน่ะ ได้มากินของอร่อย ซื้อแล้วไม่ผิดหวังจริงๆ จ้ะ นี่เด้อพี่น้อง ใครจะอยู่อังกฤษน่ะ หรืออยู่ใน UK น่ะ สั่งได้เลยจ้ะ ไม่ผิดหวังจริงๆ นี่พิมพ์สั่งไม่รู้กี่ครั้งแล้วนี่ นี่ครั้งที่สี่มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เป็นลูกค้า สุดยอด เดี๋ยวพิมจะผ่าให้เสร็จก่อนแล้ว พิมจะให้ดูเนื้อทั้งหมดเด้อว่าเนี่ย 2 โล 1 ขีดน่ะ พิมพ์ได้เยอะแค่ไหน สุดยอดพี่น้องเอ้ย ดูดู โอ้ย ถ้าผ่าเป็นนี่จะงามเลิศกว่านี้เด้พี่น้อง ดู นี่ขนาดผ่าไม่เป็นนะ ยังออกมาสวยขนาดนี้เลย ดูเอา เอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออน ไหนเหลือกี่พู เหลืออีกสองสามโอ้ยได้หลายเด้ โอ้ยว่าผ่าไม่เป็น ผ่าไม่เป็นก็รอดอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง รอดอยู่ รอดอยู่ ดู ดู ดูเนื้อ โอ้ ดูเนื้อ ไม่ได้จกตาเด้อนี่ ไม่ได้จกเด้อนี่ บอกไว้ก่อน ไม่ได้หลอกขายเด้อ ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยเด้อจ้ะ แค่มาให้ดูเฉยๆ เพราะว่าพิมเป็นคนชอบกินทุเรียนจ้ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่ใครกระช่างเนาะ ที่ชอบกินทุเรียน เราซื้อทุเรียนไปแล้วนะ ไม่ผิดหวัง ใครที่ซื้อทุเรียนร้านนี้แล้วไม่ผิดหวังนะคะ ภาษากับสองภาษาเด้อวันนี้ ทำงานมากับเบอร์เบอร์วันนี้ อย่าถือสาพิมพ์เด้อวันนี้ ข้าวก็ยังไม่ได้กิน จะกินทุเรียนวันนี้ กินทุเรียนแทนข้าว คอยดูสิ โอ้ย ดูอะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากให้มันแตกเลยว่าเนี่ย สุดยอดเลยอะพี่น้องเอ้ย คือไม่มีที่ติเลยจริงๆอะทั้ง packing ทั้งอันเนี้ย ดู ติอยู่ที่เดียวแหละ ติคนนั้น คนปอกนี่แหละ ปอกไม่เป็น โอ้โอ้ ดีแต่ได้กินเนาะ ปอกไม่เป็น ดีแต่ได้กิน โอ้ย เห็นอย่างงี้เนาะ แบบนี้ ดูสิ ได้กี่พู ดูอะ ดู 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 ได้ทุกพูจริงๆน่ะ ไม่มีเสียเลยน่ะ ไม่มีเสียเลยค่ะ ได้ทุกพูจริงๆ ดูอะ ว้าย ถามว่าจะเหลือไหมนี่ ไม่เหลือดอก ดูอะ สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ใส่ดูเนื้อข้างใน เดี๋ยวหาว่าที่ว่าให้ดูว่านั่นเนาะ กรอบนอกนุ่มในจริงๆเนี่ย กรอบนอกนุ่มใน ไก่ฉีก กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก อ่ะ ดูหลังจากที่พิมพ์มัน ปอกเสร็จแล้ว ดู ทั้งหมดนี่ โล2 โล 1 ขีด 46 กรัมประมาณเนี้ย เนี่ยได้ขนาดเนี้ยจ้ะ ไม่มีเสียเลยสักอันหนึ่งจริงๆ ร้านน้องน้ำนี่จริงๆเลย สุดยอดเขาส่งของมาให้คุณภาพมาก บอกไว้ก่อนเด้อไม่ได้ค่าโฆษณาเด้อจ้า แค่อยากให้รีวิวของให้ พี่น้องคนอังกฤษได้กินของอร่อยๆจ้า โอ้ยหิว เห็นแล้ว สุดยอดเลยกลิ่นนี่สุดยอดเลย ไม่ได้เหม็นแบบนั่นนะไม่ได้กลิ่นแรงนะจ๊ะกลิ่นกำลังพอดีเลย เพราะว่ามันไม่ได้สุกมากมันสุกพอดีน่ะสุกกำลังกินได้เลยอะ เรียกกรอบนอกนุ่มในเนาะเนี่ยดูอะเดี๋ยว ดูกดไม่ได้บุ้มเด้นี่ ดูไม่ได้หลอกขายด้วยนี่ ไม่ได้เป็นแม่ค้าด้วยแล้วก็ไม่หลอกด้วยดู สุดยอด พิมพ์กดแล้วนี่กดแรงนะนี่เต็มแรงนะนี่ คือกรอบนอกนุ่มในจริงๆ ดู เดี๋ยวพิมพ์จะกินให้ดู มาจ้าพี่น้องมากินด้วยกันนะจ้าตอนนี้ก็ผ่าเสร็จแล้วดาดา ดูสภาพ มามามา ดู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 เนื้อดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อโอ้ยฟินไหม สุดยอดเลยเนาะ มาพิมพ์ขอกัดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพิมพ์จะชิมให้ดู ฟินจริงๆ ต้องขอขอบคุณน้องน้ำอีกรอบนะจ๊ะ ที่ส่งทุเรียน มีคุณภาพมาให้ กินกี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังเลย ตัวกินได้ทั้งเนื้อ เม็ดแค่นี้เอง นอกนั้นเนื้อด้วย สุดยอดเลย ฟิน บอกแล้วว่าเอาอะไรมาแลกพิมพ์ก็ไม่ยอม สุดยอด ถามว่าหมดไหม <laughs> ถามว่าหมดไหม ไม่เหลือ พอไหม ต้องถามว่าพอไหม แค่นี้นะพอไหม อร่อยจริงๆ หวานหอมมันด้วย มันแบบ คือมันไม่หวานมากนะจ๊ะเนี่ย มันจะแบบ เพราะว่าพิมไม่ได้เอาแบบสุกมาก พิมเอาแบบสุก กรอบนอกนุ่มใน ไก่ฉีก บอกเขา เขาจะผ่าให้ดูก่อนนะจ๊ะ เป็นสี่เหลี่ยมดู เขาจะผ่าดูก่อนว่าโอเคไหม ก่อนที่เขาจะส่งมาว่าโอเค มันสุกไหม ไม่ใช่ว่าส่งแบบไม่ได้ผ่า เขาไม่ได้ผ่าแบบนั่นนะจ๊ะ เขาผ่าแบบสี่เหลี่ยม เหมือนแค่ดูแบบ แค่ดูว่าเนื้อเขาจิ้มอะ เหมือนเอามือเราอะจิ้มว่ามันโอเคไหม ว่าอร่อย วันนี้ไม่กินข้าวจ้ะ กินนี่แล้ว ขอวันหนึ่ง ไม่กินข้าวเย็น กินอันนี้แทน อร่อย ฟิน ไม่ได้กินอวดด้วยจ้ะ แค่จะมาบอกที่ซื้อเฉยๆ ว่าขนาดซื้อเป็นลูก ก็ยังไม่ผิดหวัง พิมอยากลองดูเฉยๆ ว่า ถ้าเกิดพิมไม่ได้ซื้อเป็นกล่องเนี่ย ซื้อเป็นลูกอะ มันจะโอเคไหม พิมก็เลยลองดูว่า ว่าขนาดซื้อเป็นลูก ก็ยังโอเค นั่นแสดงว่าใช้ได้ ฟิน ขออีกอันหนึ่งเนาะ ขออีกอันหนึ่ง อันหนึ่ง ฟิน สุดยอด เครื่อง ขออีกพูหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกสุดท้ายแล้วจริงๆ สุดท้ายแล้ว กินทุเรียนแทนข้าว กินทุเรียนแทนข้าวจริงๆ จ้ะ เลิกงานมายังไม่ได้ทำอะไรหรอกจ้ะ กินก่อนเลย นี่แหละ ของแท้ ฟิน สุดยอด อร่อย พอแล้วพี่น้อง
ถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ